สำหรับเขาและครอบครัว การเดินทางคือส่วนหนึ่งของชีวิตที่ขาดไม่ได้ เขายืนอยู่หน้าวัดที่สวยงามแห่งหนึ่งในประเทศไทย ด้วยแสงแดดที่กำลังดี เขาเริ่มเล่าว่า วันนี้เป็นวันพฤหัสบดี เรามาถึงที่นี่ตั้งแต่วันอาทิตย์แล้ว จากนั้นภาพก็ตัดไปที่เพื่อนของเขา เขาแนะนำให้รู้จักกับเพื่อนซี้และ partner ธุรกิจของเขาที่ชื่อว่าแซม จากนั้นเขาก็เล่าถึงเรื่องอาหารกลางวันที่ได้ไปทานกันเมื่อวาน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่น่าประทับใจมากๆสำหรับพวกเขา เขาถามแซมว่ามื้อกลางวันวันนั้นราคาเท่าไหร่ แซมทำท่านึกสักพักก่อนจะตอบว่าสำหรับเราสองคนน่าจะประมาณ 3 ปอนด์หรือประมาณ 140 บาทเท่านั้นเอง ซึ่งเป็นราคาที่ถูกมากๆสำหรับชาวต่างชาติ
แล้วเมนูที่พวกคุณทานคืออะไรเหรอครับ แซมพูดชื่อเมนูเป็นภาษาไทยอย่างชัดเจนว่า เราทานข้าวมันไก่กัน สุดยอดไปเลย จากนั้นเขาก็พยายามจะอธิบายความหมายของคำว่า ข้าวมันไก่ให้เพื่อนฟัง ซึ่งน่ารักมากๆ เขาบอกว่า ข้าวก็คือ rice ส่วนไก่ก็คือ chicken แต่เขาก็ยอมรับว่าไม่แน่ใจว่าคำว่ามันหมายถึงอะไร เขาเดาว่าอาจจะแปลว่าไก่ต้ม หรือไก่ที่ปรุงสุกแล้ว แต่ที่จริงแล้วคำว่ามันในที่นี้ก็คือ ข้าวที่หุงด้วยน้ำมัน และน้ำซุปที่ได้จากการต้มไก่ทำให้ข้าวมีความหอมนุ่ม และรสชาติกลมกล่อมเป็นพิเศษนั่นเองครับ ถือเป็นเสน่ห์ของอาหารไทย ที่แม้แต่คนไทยเองก็หลงรัก และการที่ชาวต่างชาติพยายามทำความเข้าใจลึกซึ้งขนาดนี้ ก็น่าชื่นชมจริง ๆ เลย
หลังจากทำงานกันมาหลายวัน ในที่สุด พวกเขาก็มีเวลาได้ออกมาสำรวจกรุงเทพอย่างเต็มที่ ชายหนุ่มเล่าว่า นอกจากการทำงานแล้ว ก็มีไปเดินเล่นบ้าง ไปวิ่งบ้าง ซึ่งมันดีมากๆเลย เขาเล่าว่า ที่สวนลุมพินีนั้น ซึ่งเป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ใจกลางกรุงเทพ ที่เปรียบเสมือนปอดของคนเมือง จากนั้นภาพก็ตัดไปที่สวนเบญจกิติ ที่เพื่อนของเขาแซมกำลังยืนอยู่บนสะพานพร้อมกับพูดว่า ยินดีต้อนรับสู่สวนเบญจกิติ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสวนสาธารณะที่สวยงามและทันสมัยมากๆ มีการออกแบบที่โดดเด่น มีทางเดินลอยฟ้าให้ชมวิวเมืองและธรรมชาติไปพร้อมๆกัน และเขาเล่าต่ออีกว่า วันนี้เป็นวันที่เราจะได้เที่ยวกันจริง ๆ จังๆ เรานั่งแท็กซี่มาจากโรงแรมแถวสุขุมวิทใช้เวลาเดินทางประมาณ 35 นาที ค่าโดยสารแค่ 3.50 ปอนด์เท่านั้นเอง หรือประมาณ 160 บาท ซึ่งเป็นราคาที่ทำให้เขาประหลาดใจในความคุ้มค่ามากๆเลย
และจุดหมายแรกของวันแห่งการท่องเที่ยวคือ ห้างสรรพสินค้าสุดหรู ริมแม่น้ำเจ้าพระยา อย่างไอคอนสยาม เมื่อเดินเข้าไปข้างใน สิ่งที่ทำให้เขาประทับใจและพูดถึงซ้ำๆก็คือความแตกต่างที่น่าทึ่ง ชั้นล่างของห้างถูกเนรมิตให้กลายเป็นตลาดน้ำในร่ม หรือโซนที่ชื่อว่า สุขสยาม ซึ่งรวบรวมของดีของเด็ดจาก 77 จังหวัดทั่วประเทศไทยมาไว้ในที่เดียว มีทั้งอาหารคาวหวาน งานฝีมือ และการตกแต่งที่จำลองบรรยากาศของตลาดไทยสมัยก่อนได้อย่างสมจริงมากๆ มีพ่อค้าแม่ค้าพายเรือขายของ มีซุ้มอาหารที่ตกแต่งเป็นบ้านทรงไทย เป็นภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจสำหรับนักท่องเที่ยวอย่างเขามากเลยครับ แต่เมื่อขึ้นบันไดเลื่อนไปอย่างชั้นบน บรรยากาศก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง กลายเป็นห้างสรรพสินค้าที่หรูหราอลังการ มีร้านค้าแบรนด์เนมระดับโลกเรียงราย การตกแต่งภายในก็ทันสมัยและงดงาม เขาเปรียบเปรยว่ามันทำให้เขารู้สึกเหมือนกำลังเดินอยู่ในห้างที่ดูไบเลยทีเดียว การได้สัมผัสสองบรรยากาศที่แตกต่างกันสุดขั้วภายในอาคารเดียวกันแบบนี้คือ ประสบการณ์ที่เขาบอกว่ามันสุดยอดมากจริงๆ
และแน่นอนว่ามาถึงสวนสุขสยามทั้งที ก็ต้องลองของเด็ดของดังกันหน่อย นั่นก็คือทุเรียน ราชาแห่งผลไม้ไทยนั่นเอง จากนั้นเขาก็ลองดมทุเรียนดู แล้วทำหน้าแย่ๆ เขาบรรยายกลิ่นมันไม่ถูกเลยจริงๆ แต่เขาก็หวังไว้ว่ารสชาติมันคงจะดีกว่ากลิ่นของมันนะ แล้วเขาก็ค่อยๆใช้ไม้จิ้มทุเรียนเข้าปาก เคี้ยวอยู่สักพัก แล้วก็ทำหน้าพยักพเยิด เหมือนกำลังประมวลผลรสชาติที่ซับซ้อน เขาบอกว่ามันเป็นรสสัมผัสที่แปลกใหม่สำหรับเขามากๆ คล้ายๆกับตอนที่เขาลองชิมกาแฟบัตเตอร์สกอตช์ลาเต้ใส่พิสตาชิโอ ซึ่งเป็นครั้งแรกมันต้องใช้เวลาทำความคุ้นเคยสักหน่อย แต่สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจว่าไม่ไหวจริงๆ แล้วก็หันไปทางร้านพร้อมกับเสียงหัวเราะ เป็น reaction ที่น่าเอ็นดูมากๆครับ ในขณะที่เพื่อนของเขาแซมดูจะ enjoy กับทุเรียนมากกว่าเขาเสียอีก
หลังจากนั้นแซมก็ได้ลองขนมอีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คือขนมเบื้อง เขาบรรยายว่ามันเป็นแพนเค้กบางกรอบที่พับครึ่ง ข้างในมีไส้ครีมขาวๆนุ่มๆ คล้ายมาร์ชเมลโล่ และมีฝอยทองสีส้มๆ หวานๆ อยู่ด้วย เขาลองกัดเข้าไปคำโต แล้วก็ทำหน้าตาอร่อยสุดๆ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสตรีทฟู้ดของไทยที่ชาวต่างชาติชื่นชอบกันมากเลยครับ การเดินทางของพวกเขายังไม่จบแค่นั้นครับ หลังจากเดินเที่ยวในห้างจนพอใจแล้ว พวกเขาก็ออกมาที่ท่าเรือเพื่อขึ้นเรือข้ามฟาก ซึ่งเป็นอีกหนึ่งวิธีการเดินทางที่เป็นที่นิยมในกรุงเทพ ภาพบนเรือแสดงให้เห็นบรรยากาศริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา มีตึกสูงระฟ้า สลับกับบ้านเรือนและวัดวาอาราม เป็นอีกมุมหนึ่งของกรุงเทพที่สวยงาม และมีชีวิตชีวาเป็นอย่างมาก
โดยเรือได้พาพวกเขามาถึงที่วัดอรุณราชวราราม และจะเห็นได้ว่าตั๋วค่าเข้าชมสำหรับชาวต่างชาติอยู่ที่ราคา 200 บาท เมื่อเข้าไปด้านใน เขาก็ต้องตะลึงกับความสวยงามของพระปรางองค์ใหญ่ ที่ตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้า
พวกเขาก็ได้ข้ามเรือกลับมาอีกฝั่ง เพื่อไปเยี่ยมชมวัดโพ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธไสยาสน์หรือพระนอนองค์ใหญ่ที่งดงาม และมีชื่อเสียงไปทั่วโลก เมื่อเข้าไปในวิหาร พวกเขาต้องถอดรองเท้า และเก็บใส่ถุงที่ทางวัดจัดเตรียมไว้ให้ เพื่อแสดงความเคารพต่อสถานที่ ภาพภายในวิหารเผยให้เห็นพระนอนองค์ใหญ่ เคลือบทองอร่ามตลอดทั้งองค์ ซึ่งมีความยาวถึง 46 เมตร
จากนั้นการประจนภัยในกรุงเทพก็ดำเนินต่อไปด้วยการนั่งตุกๆ เพื่อเดินทางไปยังไชน่าทาวน์หรือเยาวราชครับ ภาพจากบนรถตุกๆทำให้เราได้เห็นบรรยากาศท้องถนนของกรุงเทพที่เต็มไปด้วยรถราและผู้คน การนั่งตุกๆ ถือเป็นประสบการณ์ที่ตื่นเต้น และเป็นเอกลักษณ์มากๆครับ เมื่อมาถึงเยาวราช บรรยากาศก็คึกคักขึ้นไปอีกระดับ สองข้างทางเต็มไปด้วยร้านค้า แผงลอยขายของ และผู้คนที่เดินกันขวักไขว่และคลิปในช่วงท้ายได้ตัดภาพมาที่กลุ่มคน ยืนถือป้ายแท็กซี่และตุ๊กตุ๊กมิวสิกริมถนน ซึ่งเป็นภาพที่เห็นได้ทั่วไปในย่านท่องเที่ยวตอนกลางคืน เป็นการเรียกลูกค้าในสไตล์ของคนขับรถรับจ้างในกรุงเทพครับ
ก็เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของคนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับ คอมเมนต์แรกกล่าวว่า ขอให้มีความสุขในประเทศไทย คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า คนไทยยินดีต้อนรับพวกคุณทุกคน คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า ไม่ใช่แค่ประเทศไทยที่ปลอดภัยเท่านั้น แต่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเอเชียตะวันออกทั้งหมด ล้วนแล้วแต่มีความปลอดภัยเหมือนกันด้วย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ